ครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับ มาอัปเดตมันสำปะหลังนะครับ ที่ปลูกไปเมื่อวันที่ 14 กันยานะครับ 14 กันยา 2566 นะครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์89 นะครับซีมา 89 นะครับ เป็นกลุ่มมันสำปะหลังในสายพันธุ์ระยองนะครับ พื้นที่ก็ประมาณ 8 ไร่นะครับอายุประมาณ 2 เดือนนะครับ ลักษณะสายพันธุ์เขาก็จะเป็นยอด ออกเขียวอ่อนนะครับก้านใบนะครับก็จะเป็น แดงนะครับอมเขียวนะครับประมาณนี้ นะครับในกลุ่มของมันพันธุ์89นะครับ สภาพก็ดินทรายครับ ทำรุ่นมันไปแล้วนะครับ1ครั้ง นะครับ ระยะห่างระหว่างร่องก็1 เมตรนะครับระหว่างต้นก็ประมาณ60 เซนนะครับ นี่ครับพามาอัปเดตมันสำปะหลังนะครับ มีพี่น้องเกษตรกรนะครับโทรเข้ามาสอบถามนะครับ ผมใช้อะไรนะครับ มีสูตรอะไรในการระเบิดหัวมันไหมนะครับ ผมใช้นะครับวัสดุปรับสภาพดินของนิวซันนะครับซึ่งเป็นชนิดเม็ดนะครับ ชนิดเม็ดหว่านรองพื้นทางดินนะครับ อัตราการใช้ก็1ไร่ต่อ1กระสอบนะครับเป็นอินทรีย์นะครับอินทรีย์ นะครับ ถ้าท่าน ได้ติดตามเพจนิวซันตะวันใหม่มาโดยตลอดนะครับ อาจจะทราบว่านะครับมันสำปะหลังในทุกแปลงนะครับตั้งแต่ เริ่มต้นการเพาะปลูกนะครับผมใช้นิวซันชนิดเม็ดหว่านรองพื้นทางดินนะครับส่วนท่อนพันธุ์ นะครับส่วนท่อนพันธุ์ก็ ผมใช้นะครับการแช่ท่อนพันธุ์ด้วยนิวซันน้ำและนิวซันผงนะครับบวกกันนะครับ เพื่อเร่งการแตกรากนะครับแตกตาใบนะครับ มันค่อนข้างที่จะงามมากนะครับ งามนะครับถือว่า ถูกอกถูกใจนะครับถือว่าผ่านนะครับมันอายุประมาณนี้2 เดือนนะครับ การันตีได้ว่างามจริงๆนะครับ ถามว่า โรคใบด่างมีไหมก็มีบ้างนะครับแต่ก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับไม่ถือว่าเยอะ ดินก็เริ่มจะแตกนะครับดินเริ่มแตกแล้วแหละนะครับแสดงว่า เขาเริ่ม จะลงหัวให้เห็นนะครับในบางต้นที่เขาสมบูรณ์ไปแล้วนะครับ ก็ ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นเข้าสู่ช่วงหน้าแล้งนะครับหน้าแล้ง วันนี้วันที่15นะครับ15พฤศจิกายนนะครับ2566นะครับ มันสำปะหลังในทุกแปลงที่ผมปลูกนะครับไม่ว่าจะเป็น พวงเพชรนะครับ89นะครับระยอง9นะครับห้วยบง90หรือแม้แต่อีเหลียงน้อยนะครับก็ พื้นฐานที่ผมใช้ก็เป็นการหว่านรองพื้นทางดินนะครับเพื่อปรับปรุงดินด้วย วัสดุปรับสภาพดินของนิวซันนะครับ1กระสอบก็50กิโลนะครับ อัตราส่วนการใช้ก็50กิโลต่อ1ไร่นะครับ1ไร่1กระสอบนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ มันสำปะหลังนะครับภาพค่อนข้างที่จะไม่ชัดเท่าไหร่แต่ว่าดูด้วยตาเปล่านะครับ ค่อนข้างที่จะ โอเคมากนะครับสำหรับมันสำปะหลังนะครับสวยงามนะครับ สวยงามนะครับช่วงเช้าๆของ วันที่15นะครับพฤศจิกายนนะครับ2566นะครับ สำหรับท่านใดที่โทรสอบถามเข้ามานะครับ นิวซันชนิดเม็ดที่ผมใช้มีสูตร ระเบิดหัวหรือไม่นะครับขอตอบตรงนี้เลยว่าไม่มีนะครับ เป็นวัสดุปรับสภาพดินนะครับเป็นอินทรีย์นะครับเป็นอินทรีย์นะครับหว่านรองพื้นทางดิน นะครับอันนี้ผมปลูกมันในช่วงต้นฝนในช่วงวันที่14กันยา นะครับ2566นะครับมันค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์มาก นะครับ เลือกสายพันธุ์เลือกพันธุกรรมนะครับที่ไม่เป็นโรคมาปลูกนะครับเลือกสายพันธุ์ที่เหมาะกับสภาพดิน นะครับสภาพพื้นที่นะครับ ท่านจะได้หัวมันที่ใหญ่ที่โต แล้วก็มันสำปะหลังในปีนี้นะครับ ในปี 6667 นะครับ ราคาค่อนข้างที่จะดีนะครับราคาก็ไต่ เพดานขึ้นไปนะช่วงเวลานี้ก็ประมาณถ้าเป็นมันสำปะหลังที่เป็นแป้งนะครับก็อยู่ที่ 30% ก็ประมาณ4บาทกว่านะครับถ้าเป็นมันรวมก็ประมาณ3บาท 3บาทขึ้นนะครับ ก็โอเคถือว่าราคาค่อนข้างที่จะใช้ได้ สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันนะครับ ก็ ราคามันสำปะหลังก็ไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ได้หลายท่านได้หลายจุดนะครับทุกพื้นที่นะครับ ขอตอบตรงนี้นะครับนิวซันชิ้นเม็ดที่ผมใช้นะครับไม่มีสูตรระเบิดหัวนะครับ แต่จะใช้ เพิ่ม ให้อาหารทางใบด้วยน้ำและผงซึ่ง มีสูตรใหม่ออกมาใหม่ก็จะเป็นของพรีเมียมนะครับที่เป็นชนิดผงนะครับ สำหรับเกษตรกรท่านใดที่นำไปใช้แล้วก็จะเป็นการ เพิ่มนะครับเพิ่มผลผลิตนะครับ เพิ่มผลผลิตให้กับลดต้นทุนได้ด้วยนะครับเนื่องจาก ช่วงนี้ปุ๋ยเคมีมีราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้ยังไง นะครับลองไปศึกษาข้อมูลในเพจนิวซันตะวันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้มาอัปเดตมันสำปะหลังในสายพันธุ์89ให้ดูครับว่า เป็นประมาณไหนนะครับต้นค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับวันนี้ตำรวจเกษตรก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม